สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้พา รถมาเกี่ยวข้าวแล้ว ทาง หน่วยเหนือเพิ่นแจ้งมาว่ารถยกหางบ่ขึ้นครับ <laughs> มีเอเลดครับอยู่ข้างนี่ครับแต่ว่าเกิดปัญหาอิหยังครับ ก็เลยได้ทำการมาเช็คเบิ่งระบบกัน หางยกบ่ขึ้นพี่น้อง ก็มื้อเช้าก็ขึ้นดีๆเด้จวดจวดจวดดีๆอยู่ บัดรถเกี่ยวขึ้นแท่เรือเราจังบ่เฮ็ดเวียกนะครับ ลูกค้า เพิ่นก็มาเตรียมรถอีตอกอีแตนก็รถก็เกี่ยวอยู่พุ่นครับ เขา หน้าปี66ครับ กำลังลุยครับ แต่ว่ากำลังเช็คเบิ่งครับ เดี๋ยวอันดับแรกเช็คระบบไฟเบิ่งก่อน ขูดดีๆเลย ระวังตาเจ้าของนำที่เถือก ไอ้พวก น้ำกรด นะพี่น้อง แก้ไขปัญหาครับผู้ใดรถผู้ใดบ่ นั่นก็เบิ่งอันดับแรกเช็คเบิ่งระบบไฟก่อนครับนี่กำลังทำความสะอาด ขูด ว่ารถจอดโดนนะ แต่เมื่อนั่นก็ออกมาหลายเที่ยแล้วเด้ บัด เช้าก็ขึ้น สบายสบายอยู่เด้ <laughs> กำลังขูดอยู่ ขูดแล้วเช็คแล้วก็จะได้ มาทั้งเช็คเบิ่ง ไฟมาทั้งระบบปั๊มกันครับ นั่นแหละเกี่ยวเขาง่อมง่อมอยู่ทั้งนี้ก็เดี๋ยวเบิ่งหางรถอยู่ครับ ฝนฟ้ากับมื้อนี้ก็เป็นใจอยู่ แดดดีอยู่ครับอยู่นี่มีอยู่สองเจ้าครับ ไก่เนี่ย กำลังเช็ค เบิ่งว่าหางรถบ่ขึ้นจอดขวางทางเพิ่นอยู่ นี่เช็คระบบ หางมึงสายฟืนสายไฟกัน โอ้ยน้ำมันกะหัว มอเตอร์ครับ ยกหางกระบอก ไฮดรอลิก เดี๋ยวเช็คระบบไฟเบิ่งแล้วจะได้กันบ่นะ นั่นจะมาเบิ่งมอเตอร์ครับ เพราะว่าอาการของเพิ่นก็มีก็บ่มีอาการอิหยังก็ดีๆอยู่ เพราะจอดตากฝนบ่เอารถออกมาตากฝน ฝนก็ตกบ่เซาจักเที่ย ก็เลยอันนี้ เสียงวันวันวันอยู่พุ่นแหละครับผม เดี๋ยวจะทำการเช็ค เบิ่งก่อนครับ เดี๋ยวจังได๋สิได้อัปเดตให้พี่ให้น้องเบิ่ง สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับ สวัสดีครับ